ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อของ Infinite Series นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Infinite Sequence ใช่ไหมก็จะเป็นลำดับอนันต์ ตอนนี้ก็จะเป็น Infinite Series หรือว่าอนุกรมอนันต์นั่นเอง อ่าโอเคค่ะ มันคืออะไร มันก็คือการหาอะไร อ่า ดูนิยามตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัวใหญ่เนาะ อะ ก่อนหน้านี้เราใช้สัญลักษณ์แบบนี้แทนด้วย Infinite Sequence ตอนนี้อาจารย์จะใช้เป็น S ใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะแทนด้วย อ่า เป็น partial sum ค่ะของ infinite sequence นั่นเอง คือปกติเราจะมีตัวนี้เนาะเขียนเรียงกันเป็น เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม อะไรเงี้ย ทีเนี้ยถ้าเอามาบวกกันเช่น S ใหญ่ หนึ่ง เท่ากับ S เล็ก หนึ่ง แต่ S ใหญ่ สอง เนี่ยต้องเป็นผลบวกไปจนถึง S หนึ่ง บวก S สอง ถ้า S ใหญ่ สาม ก็ต้องเป็น S หนึ่ง บวก S สอง บวก S สาม เห็นไหมฮะ ถ้าเป็น S N ก็ต้องมีบวกกันทั้งหมดเท่าไหร่ n term โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะเขียนสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ notation ของมันคือ summation S n เนี่ยก็คือผลบวกของ S หนึ่ง บวก S สอง ไปถึง S n บวกไป infinity นะคะ ซึ่งตัว S หนึ่ง S สอง S S n เนี่ยจะเรียกว่าเป็น terms ของ series นะคะ จะเป็น term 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 ที่ หนึ่ง term ที่ สอง ทีนี้เวลาที่เราจะเช็คว่า series ของเราเนี้ย converge หรือว่า diverge เหมือนกันค่ะ หลักการคือเราจะหา limit limit ของ S ใหญ่ n นะคะเมื่อ n เข้าสู่บวก infinity เนี่ย ถ้าหาค่าได้แบบนี้นะคะ เช่นลู่เข้าสู่ S เราก็จะบอกว่า series เนี่ย converge หรือว่า series เนี้ย is convergent แล้ว S ใหญ่ตัวเนี้ยค่าของ limit เนี่ยจะเรียกว่า sum of the series อ่า เป็นค่า sum เลย ทีนี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดเราหาลิมิตแล้วมันไม่มีอ่ะ no number s เนี่ย หาค่าไม่ได้ แบบนี้เราก็จะบอกว่า series เนี่ย diverge โอเคนะคะหลังจากนี้ก็จะเป็น notation นะคะเวลาที่เราบอกว่า series ของเราเนี่ย diverge to บวก infinity นะฮะ เราก็เขียนแทนตัวนี้ เพราะว่าลิมิตตัวนี้ตัวนี้คืออะไร sum ใช่ไหม sum ของตัว อ่า sequence ย่อยก็คือ S n n แต่หนึ่งถึง infinity เนี่ย ก็จะเท่ากับบวก infinity แต่ถ้า take limit ของ series เมื่อ n เข้าสู่ infinity แล้วเป็นลบ infinity นะ เราก็จะบอกว่า series เนี่ย มันก็จะ diverge ไปสู่ลบ infinity ซึ่งก็เขียนว่า summation ของ S n ตัวเล็กเนี่ย n แต่หนึ่งถึง infinity ก็เท่ากับลบ infinity นั่นเอง อ่า หลังจากนี้มาดู ดูตัวอย่างนี้ค่ะ ให้ลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่งโอเค ซึ่งดูนะคะ เอามาแตกให้ดูเลย นี่คืออะไร คือ S n ซึ่ง S หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่ง S สอง ก็จะเป็น ศูนย์ S สาม ก็จะเป็น หนึ่ง S สี่ เป็น ศูนย์ มันเป็นยังไงคะ alternate หาค่าไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมีตัวอย่างมาเพิ่มนะคะของ geometric series